โคอาล่าตัวหนึ่งถูกไฟป่าที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันล้อมรอบเธอที่เหยียบอยู่บนไฟรู้สึกสิ้นหวังอย่างมากผู้หญิงเห็นสถานการณ์ไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองถอดเสื้อคลุมออกพอโคอาล่าตัวน้อยแล้วหนีออกจากทะเลไฟผู้หญิงพาเขาไปยังที่ปลอดภัยทันทีที่เกิดเหตุราดน้ำลงบนตัวโคอาล่าเพื่อทำให้มันเย็นลงระหว่างนั้นโคอาล่าตัวน้อยร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะถูกไฟไหม้สามีของผู้หญิงรีบหาผ้าห่มมาห่อโคอาล่าให้เรียบร้อยจากนั้นรีบพาเธอไปโรงพยาบาลเธอมีแผลไฟไหม้อย่างรุนแรงหลายจุดบนตัวหมอได้ทำการรักษาเธอและพันแผลให้เธอเรียบร้อยแล้วในช่วงเวลาต่อมาด้วยความช่วยเหลือจากผู้หญิงและทุกคนโคอาล่าค่อยๆฟื้นตัวเมื่อเธอฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ผู้หญิงตัดสินใจปล่อยเธอกลับคืนสู่ธรรมชาติไม่นานหลังจากนั้นผู้หญิงพบว่าโคอาล่าที่เธอเคยช่วยไว้มาหาเธอที่สวนหลังบ้านเธอพาโคอาล่าไปยังที่โล่ง หวังให้มันกลับไปแต่โคอาล่าตัวน้อยกลับวิ่งตรงมาหาเธอมันจ้องมองเธออย่างตั้งใจผู้หญิงที่เคยช่วยชีวิตมันไว้เธอก็ลูบหัวมันเบาๆด้วยความอ่อนโยนถึงแม้ผู้หญิงจะไล่เธอเธอก็ไม่ยอมไปเธอแค่นั่งเงียบๆอยู่ใต้ต้นไม้และมองผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นเอาน้ำมาให้และป้อนน้ำให้เธอหลังจากนั้นผู้หญิงก็เดินจากไปแต่เจ้าตัวเล็กกลับตามเธอมาเรื่อยๆเธอถึงกับปีนขึ้นไปบนตักของผู้หญิงอ้อนวอนให้ผู้หญิงพาเธอกลับบ้านไฟป่าทำให้โคอาล่าตัวน้อยเกือบสูญเสียทุกสิ่งโคอาล่าตัวน้อยไม่มีที่ไปผู้หญิงสงสารจับใจจึงตัดสินใจพาเธอกลับบ้านไปดูแลเธอสร้างบ้านหลังเล็กๆให้โคอาล่าโดยเฉพาะและเตรียมใบไม้ที่โคอาล่าชอบกินไว้มากมายไม่ว่าผู้หญิงจะทำอะไรเธอก็จะพาเธอไปด้วยเสมอโคอาล่าตัวน้อยในบ้านหลังนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากด้วยการดูแลอย่างดีของผู้หญิงไม่นานโคอาล่าตัวน้อยก็เติบโตขึ้นเนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ดูผ่านมือถือเครื่องใหม่ยิ่งสนุกกว่าเดิมทุกคนเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วหรือยังของเก่าจัดการยังไงมือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กเก่าที่ฉันเปลี่ยนออกจะเรียกบริการรับซื้อถึงบ้านฟรีจากชาวเลงจีราคาพอใจจ่ายเงินทันทีมือถือเสี่ยวมี่สิบสี่ของฉันยังขายได้กว่า สองพันแปดร้อย นอนอยู่บ้านก็ขายมือถือได้สะดวกมากถ้าถามฉันรีบขายเครื่องเก่าตอนที่ยังมีมูลค่าเรียกทีมงานจากเจ้าเครื่องสวยมารับซื้อถึงบ้านเลยผู้หญิงกลัวว่าเธอจะเหงาเลยหาคู่หูตัวน้อยมาให้เจ้าตัวเล็กสองตัวติดกันแจทุกวันไม่นานเธอก็มีลูกของตัวเอง ตอนนี้ทุกวันนอกจากเวลาที่ตัวเองนอนสิ่งที่เหลือคือการนอนกับลูก เธอกอดลูกของเธอแน่น แล้วอยู่บนต้นไม้ภาพแบบนี้ ยากที่จะไม่รู้สึกประทับใจผู้หญิงมักจะพาพวกเขาไปเดินเล่นข้างนอกแม่โคอาล่าก็เช่นกันอุ้มลูกของตัวเองไว้ดูแล้วรู้สึกอบอุ่นมากจริงๆ